เรื่องสุดท้ายวันนี้ที่จะมาพูดคือเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจนะครับ ก็อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับว่า เมื่อวานนี้วันที่ 28 สิงหาคม 2568 เวลาปกติกตล.กรรมการพิจารณาเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยนัดประชุมเวลา 15 นาฬิกานะครับ ท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายก รักษาการนายกซึ่งเป็นประธานกตล.เดินทางไปนะครับแต่ได้พูดคุยกับท่าน พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรนะครับ จนถึงเวลาประมาณ 17:20 น.ยังไม่เริ่มประชุมเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มประชุมไปสัก 20 กว่านาที 30 นาทีครับ วาระที่ 1เรื่องไม่เกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายครับพอถึงวาระที่เกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ ท่านภูมิธรรมก็บอก เลื่อนขอเลื่อนนะครับ แล้วท่านก็ขอปิดประชุมนะครับ ก็มีกรรมการกรตล.ผู้ทรงคุณวุฒิท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ ท่านพลตำรวจเอกอังสนานนท์นะครับก็จะ อภิปราย เรื่องข้อกฎหมายชี้แจงให้ท่านภูมิธรรมรับทราบนะครับ ปรากฏว่าท่านภูมิธรรมก็ยืนยันว่าปิดประชุมแล้วนะครับก็เลยไม่ได้อภิปรายนะครับยังไม่ได้ชี้แจงกันอะไรกันนะครับ ตามหลักกฎหมาย พระราชบัญญัติตำรวจพุทธศักราช 2565 ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีความจำเป็นที่จะต้องทำการแต่งตั้งโยกย้ายระดับนายพลนี้ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนสิงหาคม คือวันที่ 31 นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางการเมืองก็คงทราบนะครับว่า จะต้อง ให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ 31 นะครับผมก็บอกว่า มันต้องรอฟังผลวันนี้ก่อนคือวันที่ 29 นะครับเพราะว่าการเมืองเขาจัดคนไม่ได้เลยนะครับคือไอ้ต่ายผบ.ตร.เนี่ยมันยึดหลักยึดเกณฑ์ไงนะครับระมัดระวังตัวยึดหลักยึดเกณฑ์นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าแม่นจัดไปตามอาวุโสเลยปีที่แล้วก็จัดไปตามอาวุโส 100% เลยนะครับแต่ปีนี้เนี่ย มันก็มีพวกที่ มีฝีมือนะครับมีฝีมือหลายคนนะครับแต่ตำแหน่งมันน้อยไงมัน มีว่างผู้บัญชาการแค่18ตำแหน่งนะครับแต่ตำแหน่งที่มีปัญหามันไม่ใช่ตำแหน่งผู้บัญชาการครับมันตำแหน่งระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับคือคุณหมอที่อาวุโสที่จะได้เลื่อนขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับผมก็ไม่ทราบรายละเอียดในที่ประชุมนะครับแต่ปรากฏว่าข่าวออกมาว่าคุณหมอไม่ได้เลื่อนนะครับเป็นไอ้แมน พลตำรวจโทอิทธิพลบุญหล่นทับตีนไปนะครับจะได้เลื่อนขึ้นไปนะครับ ผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ ศาลตัดสินแล้วเป็นโทษคือท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยต้องพ้นไปเนี่ย อำนาจจะกลับมาอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเต็มๆเลยนะ เต็มๆเลยนะครับ คือท่านพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรกับคณะกรรมการกตรเนี่ยจะมีอำนาจเต็มๆในการพิจารณาแต่งตั้ง โยกย้ายข้าราชการตำรวจในครั้งนี้ แม้ว่าท่านภูมิธรรมเวชยชัย จะเป็นรองนายกรักษาการแหมผมก็ไม่รู้ข้อกฎหมาย เรียกไม่ถูกครับเรื่องการเมืองนะครับคือเดิมเลยท่านภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยเป็นรองนายกและท่านนายกอุ๊งอิ๊งถูกพักนะครับแล้ว ท่านภูมิธรรมก็รักษาการนายกแต่ตอนนี้ท่านอุ๊งอิ๊งเนี่ย พ้นการปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วเนี่ยยังจะเป็นท่านอุ๊งอิ๊งรักษาการนายกอยู่ หรือเปล่าหรือจะเป็นท่านภูมิธรรมผมก็ไม่เคลียร์ประเด็นตรงนี้นะครับ สามารถจะมานั่งเป็นประธานได้แต่ว่าผมว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยโดยมารยาทแล้วเขารู้ว่าศาลถูกสั่งพักการปฏิบัติหน้าที่เขาก็จะไม่มากันแล้วครับเขาจะไม่มากันแล้วครับ ก็ให้ตล.ว่ากันไปในส่วนโผทหารก็ผู้บัญชาการทหารสูงสุดว่าไป นะครับเพราะตัว นายกรองนายกตัวรัฐมนตรีช่วยกลาโหมมันพ้นไปแล้วนะครับพ้นไปแล้วนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าผลจะเป็นประการใดนะฮะมาเนี่ย ผมว่าถ้าจะตัดสินใจอะไรนะ ตัดสินใจเอาประโยชน์ของประเทศชาติและองค์กรเข้าไว้ก่อนเถอะ นะครับ ตัดสินใจเอาประเทศชาติและองค์กรตำรวจเข้าไว้ก่อนเถอะครับ นะฮะ นี่ใครจะยุให้ผมด่าใครนะ อะไร ผมไม่ด่าครับไม่ด่านักการเมืองนะครับผมไม่ด่าผมไม่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมืองนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้เล่นการเมือง และโดยหลักก็คือคนล้มเนี่ยผมไม่ข้าม นะครับเขาบอกว่าไม้ล้มเนี่ยข้ามได้คนล้มอย่าไปข้าม แต่ที่จะมาพูดคือมันมีข่าวมาแรงมากเมื่อวานหลังจากที่ท่านภูมิธรรมลุกขึ้นพรวดพราดออกจากห้องประชุม นะครับ ทุกคนตกตะลึงหมดครับในที่ประชุมกตล.ตกตะลึงหมดครับอ้าปากหวอกันหมดเฮ้ยอะไรวะปิดประชุมแล้วเหรอนะฮะ จนกระทั่งกองเกียรติยศที่จะต้องเป่าแต่ รับเป่าไม่ทันตั้งแถวไม่ทันแม้แต่รถประจำตำแหน่งของท่านภูมิธรรมนะครับยังปกติมันต้องเคลื่อนจากที่จอดรถมาจอดรอที่งวงไม่ทันเลยนะครับ แล้วมันก็มีกระแสข่าวแรงมากว่าจะย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไป ช่วยราชการสำนักนายกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะยังไม่ได้เช็คข่าวเลย ถ้าถามว่า การเมืองเขาย้ายได้ไหมย้ายได้ครับ คำสั่งท่านลงวันนี้นะก่อนเวลา 15 นาฬิกาเนี่ยนะครับ เขาก็สามารถย้ายนะครับย้ายได้นะครับแต่ว่า เห็นท่านภูมิธรรมออกมายืนยันว่าไม่ได้ย้ายนะครับข่าวลือนะครับข่าวลือนะฮะ ข่าวลือว่าข่าวลือนะครับ เพราะว่าท่านบอกว่าความสัมพันธ์ของท่านภูมิธรรมกับท่านต่ายก็ยังดีอยู่ ผม เสร็จภารกิจผมก็ขับรถมาเลยไงไม่ได้ดูข่าวไม่ได้เช็คข่าวอะไรเลยนะฮะ <laughs> นะครับ ก็ไอ้ฮุนเซนดีใจเนี่ยวันนี้แดกเหล้าแดกไวน์ทั้งคืนแหละมั้งนะฮะศาลพิพากษาออกมาอย่างเงี้ย นะครับ ผมก็ไม่รู้ครับว่าใครจะเป็นนายกนะครับ ตัวเก่งก็จะเป็นท่านอนุทินชาญวีรกุลกับท่านชัยเกษมก่อนสองคนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มีท่านพลเอกประยุทธ์นะครับ ท่านพีรพันธ์นะฮะ ท่านพลเอกประวิตรนะฮะมา เรื่องจับบ่อนนะ ใครถามมาเรื่องจับบ่อนที่ดอนเมืองนะครับ ผม บอกนะครับ บ่อนเนี่ย มัน เปิดไม่ได้ละครับถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เห็นดีเห็นงามด้วยไม่ทำตัวปล่อยปละละเลย นะครับ ชุดเฉพาะกิจกรมการปกครอง เข้าไปจับเนี่ยโอ้โหไม่รู้จับกี่ครั้งแล้วนะสมัยท่านอนุทินชาญวีรกุลเป็น รัฐมนตรีมหาดไทยก็เคยไปบัญชาการจับที่บ่อนนี้นะครับ นี่ท่านภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยก็ไปจับบ่อนนี้อีกโอ้โหถือว่าเป็นบ่อนที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ คนเล่น ตก200คนนะฮะ ตำรวจท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านต่ายก็ สั่งเด้งด่วนเลย5เสือนะครับ5เสือสน.ดอนเมืองนะครับ และย้ายผู้การด้วยนะครับย้ายผู้การด้วยนะฮะ โอ้ยมันมีทั่วไปแหละครับผมว่านะครับ ในกรุงเทพไม่รู้มีกี่บ่อนนะครับผม ไม่ใช่คนเล่นก็เลยไม่ค่อยจะถ้าใครค้ายาที่ไหนเนี่ยมันก็จะพอรู้มันเชี่ยวชาญไปคนละด้านครับถ้าตำรวจที่เขาเดินสายเกี่ยวกับเรื่อง อบายมุขเขาจะรู้ว่าบ่อนไหนเป็นของใครใครเป็นเจ้าของนะฮะมา <laughs> ไอ้นี่บอกว่าท่านอนุทินเป็นนายกแน่เลยนะครับก็เป็น ไปได้สูงครับเป็นไปได้สูงท่านอนุทินเป็นนายกนะครับเพราะว่าทางพรรคประชาชนเนี่ย พรรคประชาชนเนี่ยเขาพร้อมสนับสนุนแต่มีเงื่อนไขว่าให้ยุบสภาภายใน4เดือนนะครับ แล้วก็ให้ทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ท่านอนุทินก็ยังไงก็ได้เป็นแน่นอนละ4เดือนนะฮะ <laughs> ได้เป็นแล้วนะครับได้เป็นแล้ว <laughs> ได้เป็นแน่ได้เป็นแน่ถ้าตกลงนะเพราะโอ้โห มันอะไร ถ้าพรรคประชาชนเขาโหวตให้ท่านอนุทินเป็นนายกนะและเขาไม่เอาตำแหน่งรัฐมนตรีด้วยนะโอ้โหตั้งกันมันเลยนะครับตั้งกันมันเลย พรรคประชาชนมีจำนวนสสตั้งเยอะอะนะฮะโอ้โห ตั้งกันมันเลยครับตั้งกันมันเลย นะ พรรคประชาชนไม่เอาตำแหน่งนี้ตำแหน่งเหลือเยอะแยะเลยนะครับ ท่าน ถ้าเป็นจริงนะท่านอนุทินก็ต้องเลือกคนดีๆมีความรู้ความสามารถมา6 เดือนนี้เห็นหน้าเห็นหลังเหมือนกันนะถึงจะยุบสภา6 เดือน นะฮะ มันก็เห็นหน้าเห็นหลังนะฮะมา แต่ผมไม่รู้แล้วครับ มันก็ เราไม่เชี่ยวชาญเรื่องการเมืองครับเราอย่าไปนั่นครับ ก็เป็นไปได้ครับมีโอกาสเป็นได้ทุกคนแหละครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับอำนาจวาสนาเนี่ยไม่ยืนยาวนะครับ บางคนเพิ่งได้เป็นรัฐมนตรีก็แอคเหลือเกินเลยโอ้โห เพิ่งได้เป็นรัฐมนตรีไม่กี่วันนะกลางเหลือเกินเลยนะครับใช้คำว่าประทานโทษนะกลางเหลือเกินเลยนะครับโอ้โห <laughs> โอ้ยลุงตู่ท่านจะลงมาเลยนะครับท่านเป็นมาตั้ง 8-9 ปีแล้วแล้วท่านขึ้นไปเป็นองคมนตรีถ้าลุงตู่ยังไม่ได้เป็นองคมนตรีสินะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับเรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าใครจับขั้วกับใครอะไรยังไงนะครับพรุ่งนี้หรือคืนนี้ก็น่าจะชัดแล้วนะครับว่าใครเป็นรัฐมนตรีใครจะเป็นนายกคนต่อไปนะครับเอาผมแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ